ที่ไปที่มาของร้านร่มตาลต้มเนื้อเนี่ยเป็นยังไงฮะทำไมถึงเปิดร้านตรงนี้ฮะ
เป็นคนที่ชอบชอบชอบ
ชอบทานต้มเนื้อ
อ่ะต้มเนื้อมากเป็นชีวิตจิตใจ
ก็เลยคิดมาเปิดร้าน
ใช่
ทำไมเราถึงคิดต้มเนื้อสูตรที่ไม่เหมือนใครอันนี้
ผมรู้สึกว่า ผมอยากให้ ทุกคนกินอะไรที่มันแบบมีมันดีต่อสุขภาพ
สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่รสชาติ แต่ยังรวมถึงความใส่ใจ ในการเลือกสรรวัตถุดิบและสมุนไพร คุณนิรันดร์เจ้าของร้านเป็นลูกหลานชาวเพชรบุรี ตำบลบางจาก คุณนิรันดร์เริ่มสร้างร้านจากไม้ทีละชิ้นทีละชิ้นใต้ร่มตาล แม้ช่วงเศรษฐกิจสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เขาก็ยังสู้อยู่ และยังคงมุ่งมั่นเพื่อคงคุณภาพวัตถุดิบและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นี้สืบต่อไป Subscribe Come with me Studio Action.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำมิตรมีพากิน วันนี้เราอยู่ที่ร้านล่มตาลต้มเนื้อ เราจะมาพิสูจน์กันว่ารสชาติต้มเนื้อที่นี่เป็นยังไง เขาลือกันว่าต้มเนื้อที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางจานตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ และจะมีหัวโค้งให้เลยเข้ามา และให้สังเกตทางขวามือ ร้านจะอยู่ริมถนนเลยนะครับ ตรงขวามือนะ เราไปดูกันเลยว่าร้านต้มเนื้อที่นี่มีอะไรเด็ด ไปชมกันเลยครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่ในร้านล่มตาลต้มเนื้อเรียบร้อยแล้วนะ แล้วผมก็สั่งต้มเนื้อ นี่ฮะ นี่ทุกคน ต้มเนื้อนะฮะ เป็นไงล่ะ ดูภาพ insert เมื่อกี้แล้วก็เริ่มจะอยากรับประทานกันแล้วนะฮะนี่ผมสั่งมาพร้อมข้าวสวยร้อนๆหนึ่งถ้วยนะฮะข้าวสวยนี้ถ้วยละห้าบาทเท่านั้นนะครับทุกคนเขาลือกันว่าต้มเนื้อที่นี่นะ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำที่ไหนเลยนะครับแล้วมีหนึ่งเดียวในเพชรบุรี มาทานได้ที่บางจานเท่านั้นนะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะต้มเนื้อ นี่ฮะทุกคน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมแบบว่า original หน่อย ชิมแบบว่ายังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะทุกคน นี่ เริ่มจากน้ำซุปก่อนผมเห็นน้ำซุปแล้วผมก็รู้แล้วว่ามันพิเศษกว่าที่อื่นนะน้ำมันจะแบบว่ามีความเข้มข้น อืม โอ้จริงๆด้วยทุกคน รสชาติ เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน ทุกคนน้ำมันไม่เหมือนต้มเนื้อที่อื่นเลย ขออนุญาต ชิมตรง เนื้อตอนๆหน่อยโอ้โห ไม่ชิมไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่ทุกคน เนื้อเป็นตอนๆเห็นภาพอินเสิร์ตเมื่อสักครู่แล้วใช่ไหมครับทุกคน เสียงโต๊ะดังไปหน่อย <laughs> ชิมเลยนะครับขอเน้นๆหนึ่งคำใหญ่นะ อืม อือหือ เนื้อนี่ต้มเปื่อยกำลังดีนะครับทุกคน ใหญ่เส้นเลย แทบจะละลายในปาก แต่สำหรับคนที่ชอบกินแบบกรุบๆมีเอ็นนะเขาก็ทางร้านเขาก็มีนะบอกเขาได้เลยทุกคน เป็นต้มเนื้อเครื่องในมีอะไรมีปอดมีอะไรครบเลย ทุกอย่างที่เป็นต้มเนื้ออยู่ที่ร้านนี้หมดแต่พิเศษ ที่ไม่เหมือนที่ไหนก็คือน้ำของต้มเนื้อที่นี่เป็นน้ำเข้มข้นเป็นน้ำดำมีความรู้สึกว่าเหมือนเรากินน้ำสมุนไพรอะไรสักอย่างนะครับ ขออนุญาตไปชิมแบบว่า กับข้าวสวยร้อนๆสักหน่อย นี่อ่าทุกคน อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว ผมจะไปชิมกับข้าวสวยดู อ้าวนี่ทางร้านมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบไหน
เป็นพริกกะเหรี่ยงครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยงนะฮะเสียงที่ท่านได้ยินก็คือเสียงเจ้าของร้านครับมานั่งอยู่ใกล้ ทุกคน เขาไม่ได้จ้างนะทุกคน อันนี้ผมอยากกินแล้วผมก็มาเลย นี่ เหยาะพริกกะเหรี่ยงลงไปนิดนึง จริงๆนะคนที่ชอบรส original นะไม่ต้องเหยาะก็ได้อร่อยอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าเพื่อความแซ่บความนัวเราต้องเติมเป็นนิดนึง ทีนี้ผมขอกินกับข้าวนะครับเน้นๆเลยหนึ่งคำนี่ทุกคนดูนะ อือหือคุณเอ้ย อือหือ มาบอกว่ามันแซ่บมากเลยครับทุกคนทุกอย่างลงตัวกลมกล่อม ผมได้กินเครื่องเทศสมุนไพรนะ แล้วก็เนื้อที่แบบว่านุ่มเคี้ยวง่ายเปื่อย อยากจะท้าให้ทุกคนได้มาชิมนะ เนี่ยเริ่มกินเนี่ยผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ สูตรที่ไปที่มาการเปิดร้านเป็นยังไงนะ ขออนุญาตไป สัมภาษณ์เจ้าของร้านเลยนะครับ พบกับคุณไก่ เจ้าของร้าน ร่มตาลต้มเนื้อ ไปสัมภาษณ์กันเลยครับ ที่ไปที่มาของร้านร่มตาลต้มเนื้อเนี่ยฮะ เป็นยังไงฮะทำไมถึงเปิดร้านตรงนี้ฮะ
เป็นคนที่ชอบครับชอบชอบ
ชอบทานต้มเนื้อ
อะต้มเนื้อมากเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ
อ๋อ ก็เลยคิดมาเปิดร้านที่นี่
ใช่ครับ
แล้วคิดยังไงกับช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้
ก็ มันก็แย่นะเรื่อยๆทุกวันนี้มัน มันยังไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ครับ
โอเค แล้ว สำหรับทำไมเราถึงคิดต้มเนื้อสูตรที่ไม่เหมือนใครอันนี้ขึ้นมา
ผมรู้สึกว่า ผมอยากให้ทุกคนกินอะไรที่มันแบบมีแบบดีต่อสุขภาพอ่ะ
อ่ามีความแปลก
อืม มันเป็นมันเป็นยาอายุวัฒนะอะอย่างหนึ่งอะ
มีอายุวัฒนะด้วยใช่ไหม
ครับมันเป็นมีมันมีหลายตัวยาที่อยู่ในหม้อเนี้ย
เป็นสมุนไพรล้วนๆสมุนไพรไทยล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ ไทยล้วนๆครับ
โอเค ต้องบอกตอนนี้ก่อนนะครับว่าเจ้าของร้านเนี่ย เคยเรียนออกแบบมานะฮะ ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็งานศิลปกรรมเนี่ยเจ้าของร้านจะเชี่ยวชาญมากเพราะว่าเรียนมาจากสถาบันออกแบบของที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ใช่ใช่
อ่า มีประสบการณ์เรื่องของออกแบบไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมร้านต้มเนื้อร้านนี้ถึงไม่เหมือนใครนะฮะ เออมีที่ไปที่มาแบบนี้นะ พอจะบอกได้ไหมครับว่าส่วนผสมแบบคร่าวๆสมุนไพรที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง
อันดับแรกหนึ่งมันก็เป็นพวกยาจีนส่วนใหญ่
ยาจีนนะ
แล้วก็พวกเห็ดไทยๆบ้างพวกอะไรบ้างเงี้ยครับจะ
อืม
ผสมผสานกันไป ประมาณนั้น
เส้นทางจากตัวเมืองมาที่ร้านร่มตาลต้มเนื้อเนี่ยครับมายังไงครับ
ก็ ถ้าจากคนในเมืองนะครับ นับจาก ตลาด แล้วก็ผ่านเซนต์โยเซฟ
อ่าฮะ โอ้โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์นะฮะของเพชรบุรีเนาะ
ครับ อ่าใช่เซนต์โยเซฟแล้วก็
ครับผม อ่า
ตรงอย่างเดียวเลยครับ
ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวเลยมา
เข้ามาทางบางจานนะฮะ
ประมาณสิบ สิบฝากิโลเนี่ยแล้วก็ถึงโค้งสวนกล้วยเลี้ยว
อ่าฮะ โค้งสวนกล้วยนะฮะ
เลี้ยวมาก็จะเจอหมู่หนึ่งเลยเจอเจอเจอร้านเลยครับ
หมู่หนึ่ง โอเคอยู่ไม่ไกลนะฮะ
ไม่ไกลครับ
อยู่ทางขวา
เลี้ยวมานี่ก็อยู่ขวามือครับ
อ่าอยู่ขวามือนะครับแล้วตรงนี้ไปไหน
ตรงนี้ก็ตรงไป
ถ้าคนมาจากทางนี้
ไปปากทะเลดอนพิงแดดได้
อ๋อทางนี้ถ้าด้านด้านตรงข้ามก็คือทาง ปากทะเลดอนผิงแดดนะครับถ้าคุณ
แล้วก็ไปบ้านแหลมได้เลยครับ
ถ้าลูกค้ามาจากทางนั้นนะฮะทางบ้านแหลมเอยหรือว่าอะไรเนี่ยร้านจะอยู่ทางซ้ายมือให้สังเกตป้ายที่ว่าเจ้าของร้านเขียนเองด้วยใช่ไหมครับ
เขียนเองครับ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วครับฝีมือ โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตไปโซยที่เหลือก่อนนะครับโอ้โหเห็นตรงหน้าแล้วมันยั่วใจเหลือเกิน ยังกินไม่หมดเลยนะครับขอตัวนะครับขออนุญาตไปกินที่เหลือก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ กินต้มเนื้อหมดเรียบร้อยแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแม้สักเสี้ยววินาทีเดียวสำหรับวันนี้อ๋อ <laughs> มอไซค์ Action สำหรับร้านร่มตาลต้มเนื้อนะครับเปิดเวลา แปดโมงพร้อมที่จะให้ลูกค้าเข้ามาทาน walk in เข้ามาทานเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดว่างั้นเลยมีบริการใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ Come with me ท้าชิมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาทานกันนะครับทุกคน แซ่บ เยี่ยม
ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์ Official Design Clinic ได้แล้ววันนี้